สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดที่กำลังปอกอยู่นี้นะคะ ก็เป็นข้าวโพดชิ้นโบแดงของยาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าไม่เคยปลูกข้าวโพดมาก่อน เป็นข้าวโพดที่ยาได้ปลูกบริเวณหน้าบ้าน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีพื้นที่จำกัดนะคะ เป็นข้าวโพดอินทรีย์ 100% นะคะ เพราะว่าตอนปลูกเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น เห็นไหมคะว่าฝักของเขาเนี่ยเม็ดเต็มฝักนะคะ ขนาดของฝักก็เท่ากับขนาดที่เราเห็นในท้องตลาดทั่วไปนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราเองก็สามารถปลูกข้าวโพดคุณภาพได้เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจการเกษตรนะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง วันนี้ยาขอแนะนำให้ปลูกข้าวโพดไปก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยเขาเป็นพืชที่ดูแลง่าย และก็ใช้เวลาเก็บเกี่ยวไม่นานนะคะ แค่2 เดือนกว่าเราก็ได้กินฝักของเขาแล้วนะคะ ประสบการณ์ต่างๆนะคะ ที่ยาได้เก็บสะสมมานะคะ ในการปลูกข้าวโพดที่ผ่านมายาก็ขอแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ พื้นที่ที่ปลูกก็จะเป็นพื้นที่ที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะมี3ส่วนก็คือพื้นที่เรียบตามที่เห็นนะคะ แล้วก็เป็นบล็อกปูนที่ก่อขึ้นมา ส่วนที่3ก็จะเป็นล้อยางรถยนต์นะคะ ก็ปลูกในล้อยางเนี่ย3ล้อด้วยกัน พื้นที่ปลูกนะคะก็แบ่งเป็นด้านซ้ายมือนะคะ ที่เป็นกรอบสีแดง เพราะว่าไม่อยากปลูกเต็มพื้นที่นะคะ เพราะข้าวโพดโดยปกติแล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นพืชที่มีความสวยงามนะคะ เราก็แบ่งให้มีพื้นที่ว่างนิดนึง ดินตรงนี้เป็นดินถมทั้งหมดนะคะ ไม่เหมาะกับการปลูกพืช เพราะว่าเขาจะเป็นหินกรวดนะคะ แล้วก็ดินมีความแน่นมากๆ ส่วนนี้ก็เป็นล้อยางรถยนต์นะคะ ก่อนปลูกเราต้องมีการปรับปรุงดินก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยเขาก็เป็นพืชที่อายุสั้นนะคะ ต้องใช้รากในการชอนไชหาอาหาร เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อาหารพืชที่มีคุณภาพนิดนึง เราก็ต้องใช้มูลสัตว์นะคะ เพื่อนๆสะดวกใช้มูลสัตว์แบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนของยานนี่ก็จะใช้ขี้ไก่ล้วนนะคะ มาผสมกับดินที่เราปลูกไว้ก่อน แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพที่ได้ทำไว้มารดอีกครั้งหนึ่ง การใช้น้ำหมักนี้นะคะ ก็เป็นตัวกระตุ้นให้ดินของเราเนี่ยมีการย่อยสลายนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์ เราก็มาพรวนอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะว่าดินนี่จะมีความร่วนซุยมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ เราก็พรวนจนละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก1อาทิตย์ ในขณะที่เรารอให้ดินเราเนี่ยมีการย่อยสลายสมบูรณ์นะคะ หรือว่าเหมาะที่จะกระปลูกพืชเนี่ยเราก็ไปเตรียมเมล็ดพันธุ์กันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการลดเวลานะคะ ใน1อาทิตย์เนี่ยต้นพันธุ์ของเราก็พร้อมที่จะปลูกลงดินได้เลย สำหรับเมล็ดพันธุ์นะคะ เพื่อนๆจะชอบแบบไหนก็ให้ลองปลูกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเชิงพาณิชย์หรือว่าปลูกเพื่อขายนะคะ เราปลูกเพื่อทานในครอบครัวหรือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านของเรานะคะ เมล็ดพันธุ์ยาก็จะเพาะลงถาดเพาะนะคะ เพราะว่าข้อดีของเขาก็คือเราสามารถเลือกต้นที่สมบูรณ์เนี่ยลงปลูกในแปลงได้ เพื่อนๆที่ ไม่มีถาดเพาะนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลสามารถปลูกลงแปลงได้เลยนะคะ ให้ลง หลุมละ2ต้นแล้วกัน เพราะว่าเมื่อ ต้นที่ไม่แข็งแรงเราก็ถอนออกทิ้งได้เลยไม่ต้องเสียดายนะคะ ก่อนจะลงแปลงหรือว่าก่อนที่ลงถาดเพาะนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมในการแช่เมล็ดข้าวโพดก่อนนะคะ ต้นข้าวโพดก็เริ่มงอกมาแล้วนะคะ บางครั้งก็งอกไม่สม่ำเสมอนะคะ อย่างที่บอกเราก็เลือกที่จะปลูกต้นที่สมบูรณ์เท่านั้น หลังจากนั้นเราก็รอให้ต้นเขามีความแข็งแรงนะคะ โตพอที่จะลงปลูกในแปลงได้ ตอนนี้ก็ได้7วันแล้วนะคะ ต้นยังค่อนข้างเล็กอยู่รออีกสักวัน2วันนะคะ ก็ลงแปลงได้เลย เมื่อต้นพันธุ์ของเราโตเต็มที่นะคะ เหมาะที่จะลงปลูกได้เราก็ย้ายมาปลูกในแปลงปลูกกันเลยค่ะ ของยาจะแบ่งเป็นร่องคู่นะคะ ตามที่เห็น ข้าวโพดก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ประมาณ 20 วันจะเห็นใบของเขานี่เขียวเขียวเข้มขึ้นนะคะ สำหรับการให้น้ำก็ใช้น้ำประปาธรรมดาเนี่ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรดทุกวัน ก็ให้สังเกตดินว่าแห้งหรือไม่นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมเพลินๆไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ บริเวณที่จะปลูกข้าวโพดเนี่ยควรจะเป็นพื้นที่ที่มีแสงส่องถึงนะคะ เพราะว่าข้าวโพดเขาเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดตลอดทั้งวัน ตรงบริเวณหน้าบ้านค่ะ ที่เป็นบล็อกปูนก่อขึ้นมา ปลูกพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่อยากถอนหญ้านะคะ ก็ใช้ ใบไม้ใบอะไรก็ได้นะคะ ก็มาคลุมดินไว้ข้อดีของเขานอกจากจะป้องกันวัชพืชแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดิน ตามที่เห็นนะคะ ของยาก็จะเป็นใบไผ่นะคะ ที่ปลูกข้างบ้าน เรากวาดใบไผ่ออกมา ก็แทนที่จะเอาไปทิ้งก็มา คลุมบนดินที่เราปลูกข้าวโพดกันเลย ข้าวโพดที่ปลูกก็เป็นข้าวโพดอินทรีย์ 100% นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าสารเคมีอย่างอื่นเลย นอกจากมูลสัตว์เท่านั้น เห็นไหมคะ อายุของเขาก็ได้ 40 วันแล้ว ใบยังเขียวสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ช่วงหลังเนี่ยรากของเขาก็จะมีการงอกเพิ่มขึ้นมา จะเป็นรากขาวๆเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ดินนะคะ หรือว่ามูลสัตว์ที่เราหมักไว้แล้วเนี่ยมาผสมกับดินแล้วก็คลุมบริเวณโคนต้นนะคะ จะทำให้รากของเขาเนี่ย ชอนชัยหาอาหารได้ดีขึ้นนะคะ เพราะดินมีความร่วนซุย เมื่อเขาอายุได้ประมาณ 60 วัน ข้าวโพดก็จะเริ่มออกดอก ข้างบนนะคะ ที่เป็นดอกฝอยๆเนี่ยจะเป็นเกสรตัวผู้ ซึ่งจะเป็นเกสรที่ปลิวได้ไกลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นฝอยละอองขนาดเล็กมากๆ ส่วนบริเวณกลางลำต้นของเขาก็จะมีฝักเล็กๆงอกขึ้นมานะคะบริเวณยอดฝักก็จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ เป็นลักษณะใยไหม ที่ใยไหมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น ขน แล้วก็มีความเหนียวนะคะ เมื่อเกสรตัวผู้เนี่ยปลิวลงมาก็จะเกาะกับบริเวณที่ เหนียวๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการผสมเกสร การผสมเกสรที่สมบูรณ์ก็จะทำให้ข้าวโพดของเราเนี่ยมีเม็ดตลอดทั้งฝัก เนื้อแน่นนะคะ ไม่เป็นลักษณะข้าวโพดฟันหลอ ของยาก็จะพบว่าเป็นข้าวโพดฟันหลออยู่หลายฝักเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปลูกปริมาณน้อยเกินไปนะคะทำให้เกสรเนี่ยปลิวออกนอกพื้นที่ไปเยอะนะคะทำให้เกสรตัวผู้เนี่ยปลิวลงมาผสมกับเกสรตัวเมียได้น้อยหรือว่าไม่ทั่วถึงนะคะ การช่วยผสมเกสรก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ จากที่สังเกตก็เห็นว่าข้าวโพดมี 1-2 ฝักนะคะ ต่อต้น ต้นที่มีฝักเดียวเนี่ยฝักเขาจะโตกว่าข้าวโพดที่มี2ฝักนะคะ เกิดจากเขาแย่งอาหารกัน ต่อไปเราก็ รอเวลาที่จะเก็บเกี่ยวข้าวโพดของเรากันแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะเริ่มแก่แล้วเพราะว่าไหมที่บริเวณยอดฝักก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆที่ชอบกินข้าวโพดที่อ่อน หรือว่าเน้นความหวานก็อาจจะ เก็บก่อนเวลานิดนึงนะคะ สักวัน2วัน ปกติข้าวโพดเราจะคำนวณจากวันปลูกถึงวันเก็บเกี่ยวนี่ประมาณ 65 วัน นี่ก็เป็นข้าวโพดที่หักมาแล้วนะคะ ก็ทานเองในครอบครัวนะคะ ไม่ได้เน้นขายแต่อย่างใดนะคะ เป็นความสุขเล็กๆที่เราได้ทานเองแล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนบ้าน เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่มีความสนใจ แต่ยังขาดความมั่นใจในเรื่องของเวลาไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าพื้นที่จำกัด อยากแนะนำให้เพื่อนๆเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีแนวคิดที่จะทำงานประจำคู่กับเกษตรนะคะ หรือว่าอนาคตเนี่ยวางแผนที่จะลาออกจากงานประจำไปทำเกษตรนะคะ เราต้องหาประสบการณ์นับตั้งแต่เริ่มหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะมี2ตามมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ